De jobbar då? Så det mitt mejl idag eller?
กินดี
Och möte på tisdag.
ชีสพูดจะคะชีสค่ะ
Du har ingenting uppbokat då? Eventuellt så får vi med oss Marius från Ericsson. Han sköter alla avtal på Ericsson.
อร่อยไหม
Förhandlar. Nej.
อร่อยค่ะ
Uh, så jag tänkte att när vi har gjort
Hej hej.
det så
เฮ้เฮ้ไม่ ได้กินดีๆ
han kan ju gå efter halva mötet.
yes
Hej hej pappa.
ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ลูก
Men han är bra som fan att ha med att göra.
โอเค เฮ้เฮ้ปะปะเฮ้เฮ้ปะปะ
Chili. Det är vanliga bara.
เฮ้เฮ้ปะปะกินดีๆกินดีอ้าวกิน โตมอดให้ป้าปันนะดูขนมปังกินโต
Ja, mer chili.
มอดให้ป้าปันนะนะดูเอาโตมอดดิ
Jag saltar eller?
อะอะไร
ขนมปัง
One two three four. I want one two three. One two three four five six.
Ja. Hörrni, jag ser ni sitter och dricker. Jag tycker vi tar en liten snapsvisa.
อ่ะกินดีๆกินดีๆ
Den här är inte så kort utan den här är lite lång. Man hinner bli nykter innan man får dricka den.
มากินให้
Den går så här. Ja, vi har alla ryssar upp i rymden.
อันอันอันนี้อันเล็กอันนี้คุณอันนี้อันอันนี้อันใหญ่แค่
ค่ะอันนี้อันเล็กอันนี้อันใหญ่ค่ะอ่ะกินดีๆอ่ะอันนี้มา
นี่
กิน
Pappa smaka. Mm, vilken god.
อาตอสอส
Smakar lemon.
เลอะ
ฮะ
It's not lemon.
Mm.
ก็
กินโตมอดด้วย
Mamma,
โย
เอาสวัส
ฮะ
สวัส
ซอสมันมีอยู่ในนี้มันแล้วค่ะหนูจิ้มนี่มามาจิ้มให้ดูนี่จิ้มนี่มันมีซอสอยู่ในนี้ของมันอยู่แล้วอืมเห็นไหมมีซอสใช่ไหมอืมเอาชีสจิ้มด้วย
ทมอสแล้วก็ซิปทมอสติ๊บอันอันนี้ติ๊บติ๊บด้วย
อืมจิ้มไป
เปรี้ยว
อืมเปรี้ยวอ่ะกินผักด้วยกินผักนี่ด้วย
Det är folkhögskolans barn.
อันผักที่น้องหนูนากินเมื่อกี้มันหืนเนี่ยพี่น้องมันหืนคือผักกาดหินบ้านเราคือจังผักกาดหินบ้านเราน่ะให้ป้าป้านานาดูนี่อืมเนี่ยเนี่ยเอาอันนี้ให้ดูเอาชิ้นนี้ให้ป้าป้านานาดูเดี๋ยวโอเคเนี่ย
Ja.
มันหินคนสวีเดนสิรู้จักนี่หิน
Jag gör vad då?
อันนี้
Jaha. Nina har chansen att bli fotad.
Accepterar inte någon som helst
Fina.
อ๋อจะไปดีป้าป้าเที่ยว
Mm.
อืมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บค่ะบ๊ายบายสี่นาทีแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บ
กำลัง
แม่อย่าทำอย่างนี้ขอโทษด้วยค่ะเขาก็ได้อยากเล่นกล้องเขาจะซีขวบก็เลยอยากเล่นพี่น้องขอโทษเด้อ
Men det är om ett par timmar det. Vi håller igång här på etage och ska nu ta in.